ก็ขอเจริญพรบรรดาญาติโยมทั้งหลาย วันนี้เป็นวันที่2นะครับในการที่เราตั้งจุดลงทาน โรงพระราชทานโรงครัวของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวณวัดเขามุสิการาม วันนี้จากการดำเนินงานของเรามาเป็นวันที่2นั้น มีคณะบรรดาญาติโยมทั้งหลายมากมาย ได้นำอาหารทั้งอาหารแห้ง พืชผักสวนครัว สามารถนำไป ปรุงอาหารเพื่อแจกจ่ายให้กับ ผู้ถูกกักตัวในเขตอำเภอหนองปรือ วันนี้ในนามของคณะสงฆ์อำเภอหนองปรือก็ขอ อนุโมทนาบุญกุศลที่ทุกภาคส่วนนะครับไม่ว่าหน่วยงานราชการ ประชาชนจิตอาสาต่างๆตลอดจนถึงคณะสงฆ์จังหวัดกาญจนบุรีและบรรดาญาติโยมทุกคนทุกท่านที่ ได้มาร่วมแรงร่วมใจกัน ในครั้งนี้
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรานะคะมาจากหน่วยงานที่ว่าการอำเภอหนองปรือ ได้มาช่วยนำวัตถุดิบนะคะ ไปทำที่โรงครัวพระราชทาน เพื่อนำไปให้ผู้ที่ต้องกักตัวในสถานการณ์แพร่ระบาดโควิดในตอนนี้ค่ะ
ณจุดนี้เป็นจุดที่ รับณส่วนหนึ่งของที่บรรดาญาติโยมทั้งหลายได้เข้ามานำสิ่งของทั้งน้ำดื่มข้าวสารอาหารแห้งพืชผักสวนครัวต่างๆแล้วก็มารวมเป็นจุดที่นี่เป็นจุดต้อนรับนะครับแล้วก็รับบริจาคที่ท่านทั้งหลายและเราก็ยัง จะต้องขอรับบริจาค ไปเรื่อยๆจนกว่าครบกำหนด10 วันที่เราตั้งเอาไว้นะครับนี่ก็ เป็นส่วนหนึ่งที่เราเนื่องจากเมื่อวานนี้เราก็ได้ บรรจุแล้วก็แจกจ่ายไปแล้วจำนวน200 ชุดนะครับแล้วก็ ในวันพรุ่งนี้เราก็จะเตรียมเป็นชุด ถุงยังชีพให้อีกจำนวนชุดใหญ่โดยคณะสงฆ์อำเภอหนองปรือนะครับเดี๋ยวจะได้จัดมอบในวันพรุ่งนี้ แล้วก็ขอให้ท่านทั้งหลาย ได้อนุโมทนานะครับแล้วก็หากใครมีกำลังช่วยเหลือนะครับชาวอำเภอหนองปรือของเราด้วยเพราะว่าหากพวกเขา ในการกักตัวในครั้งนี้ถ้าเกิดปลอดภัยพวกเราก็ปลอดภัยไปด้วยนะครับก็ขอให้ทุกคนได้พ้นภัยจาก เชื้อไวรัสการแพร่ระบาดในครั้งนี้ทุกคนทุกท่านครับ นี่คือบางส่วนนะครับที่ เราได้รับบริจาคอีกส่วนหนึ่ง แล้วก็เรายังต้องการ ให้สายทานน้ำใจจากท่านทั้งหลายนะครับได้ช่วยร่วมบริจาค ทั้งข้าวสารอาหารแห้งต่างๆ นี้เพื่อ ในการทำการแจกจ่ายต่อไป โยมท่านไหน ศรัทธาบุญท่านไหนอยากต้องการที่จะร่วมบริจาคก็ขอร่วมบุญกันได้ที่ ID QR Code นี้ได้เลยนะครับ